สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องอาร์มบัสซิ่งแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆสังคมรถบัสทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่องที่ว่าพูดแต่เรื่องรถนะรถบัสอย่างเดียวเลย วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับนะฮะ เราอยู่กับนิวประยุทธ์ทัวร์นะฮะ วงการรถบัส 30เนี่ยน่าจะรู้จักบ้านนี้เพราะว่า ตั้งแต่ผมยังไม่เคยเล่นรถอะผมก็รู้เห็นเคยเห็นรถบ้านนี้วิ่งแล้วนะฮะเก่าแก่เลย ยุคเก่าๆนี่น่าจะรู้จักกันดีชื่อนี้แบรนด์นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้อาร์มจะมา พามาดูดีกว่า ขายนะฮะ นะครับ ขายของดีนะครับ ขายของดี รถคันอยู่ข้างหน้าเราเลยนะครับ ขายของดีสำหรับเพื่อนๆ ใครที่กำลังแบบหารถอยู่นะ อยากได้รถคันแรกหรือว่า เอาใจคน ชอบญี่ปุ่นนะฮะ เอาชอบญี่ปุ่นเลยเรานี่พามาดู เราพูดถึงแกนเนียวอนโว มาเยอะละ เรามาพูดถึง ญี่ปุ่นบ้าง วันนี้เราจะพามาดูนะรถอีซูซุนะฮะทรงที่เราเห็นนี่คือเป็นเขาเรียกว่าใบไม้แล้วกันนะฮะ เอาที่เพื่อนๆดูคิดเองแล้วกันใบไม้อะไรก็ไม่รู้ก็คือใบไม้นั่นแหละนะฮะสีอาร์มให้ยัง อาร์มว่าอาร์มให้ 95%เลยอ่ะ จะ 100%ก็ไม่ได้นะ เกือบ100นั่นแหละเพราะว่าสวยครับ ไม่มีบวมเลยนะครับ ช่วงนี้คันนี้เป็น ช่วงล่างอีซุ นะฮะข้างหน้าเป็นปีกนกอีซุเลย นะฮะเป็นอีซุทั้งลำเลยครับคันนี้ แล้วก็ล้อจักรเป็นถุงลมใน ได้10น็อตหมดเลยนะครับ ช่วงล่างได้เป็น10น็อตหมดเลย รถวิ่งงานอยู่นะฮะเพิ่งมาเมื่อเช้าถึงเมื่อเช้านี้กลับมาจากทะเล อาร์มก็ขออนุญาตมาถ่ายเลย พอดีมาวิ่งงานอยู่พิษโลกนะครับ ก็ รู้จักกันเราก็แวะมาเยี่ยมเยียนนะฮะ อ่ะเรามาดูท้ายกันหน่อย ไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา ท้ายนะฮะ นี่เบอร์โทรตามนี้โทรมาได้เลยนะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะ ทีมงานกำนันยุทธนะครับ 081 887 6477 นะฮะ ท้ายแอร์ลงตัวรถวิ่งงานอยู่นะ ไม่ต้องกังวลเลยท้ายนี่ก็ถือว่าตกแต่งปรับปรุงมาให้ดู ทันสมัยละ นะฮะทันสมัยเรียบร้อยหมดละ เครื่องก็เป็น 6WF นะฮะ เป็นเครื่องยอดฮิต คำว่ายอดฮิตนี่คือ ถ้าเป็นอีซูเขาจะนิยมใช้เครื่องตัวนี้กันนะครับ แอร์ก็ใหญ่เรียบร้อยนะครับ เราก็มาดูด้านนี้ เราถ่ายกันแบบอย่าบอกอย่าเพิ่งล้างเอาให้เห็นแบบสภาพอย่างนี้แหละ นี่ครับ ก็สวดทรง เดาว่าน่าจะเป็นเก๊ไฟฟ้าไอ้เก๊ลมไม่มีหมายถึงไม่มีที่เปิดดูสิ สีอะไรก็ยังแบบ รถทำสีมาแล้วแหละครับรถปรับปรุงสีมาแล้วนะฮะ สวย อันนี้ก็เป็น10น็อตนี่ก็เป็นดุมอีซุหมดเลยนะครับดุมอีซุ ถุงลมในอีซุ เซอร์ไพรส์แน่นอนราคานะครับเดี๋ยวเราบอกกันในคลิปเลยครับ มา เรามาไล่ดูตรงนี้ขึ้นไปนะฮะให้ดูชายข้างล่างก่อน นี่มีลิฟต์ด้วยนะมีลิฟต์ยื่นออกมารับด้วยนะ <laughs> ผมเรียกมันว่าลิฟต์ เพราะว่าเวลาปิดประตูไอ้ลิฟต์นี่มันก็จะหุบเข้าไป เวลาเปิดมันก็จะปุ๊บออกมานะฮะรู้เลยว่าเชิดชัย <laughs> เชิดชัยแน่ๆนะครับ ก็นี่ก็เป็นปีกนกนะฮะอีซุนะครับมา เรามาดูภายหน้าภายด้านหน้ากันก่อนหน้ารถนี่ตัดมาได้สวยมากเลยครับ ไฟก็เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ นะ ไฟรุ่นใหม่เรียบร้อย ตัดขึ้นมาข้างบน บาซูก้าไฟส่องถนนอะไรก็ครบ นะครับครบเลย ถือว่า จ่ายตังค์แล้วก็วิ่งงานได้เลยมาเรามาดูภายในกัน เรามาดูภายใน นะถอดรองเท้านะครับ นี่ลูกชายเท่าแก่
ได้เลยครับ
ขึ้นได้เลยนะ
ขึ้นได้เลยครับยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย
ยังไม่ได้ทำด้วย
เพิ่งกลับมาถึง
เปิดไฟโชว์เลยมีของดีอะไรจะได้ดูโอ้
ไม่รู้จำไม่ได้ละ
อ๋อ เพดานก็เก็บมาหมดแล้วนะเพื่อนๆนี่ โอ้นี่โอ้โห ได้รถพร้อมใช้เลย อ๋อโอ้สวยสวย ไม่อายเขาเลยเนี่ยโอ้ นะฮะ สวยมากเลยครับพอขึ้นมาแล้วลืมเลยนะว่าเป็นทรงอะไร นะฮะเหมือนรถใหม่เลย อ่ะมา ตัวถังเชิดชัยแน่นอนครับเรามาดูเบาะนี่ก็เก็บงานมาอย่างดีเลยนะครับ โห ใครได้ไปได้รถดีเลย ไม่ต้องทำอีกแล้วอะครับแอร์ยังเย็นอยู่เลยนั่นเนี่ยแสดงว่าเพิ่งเข้ามาเนี่ยเพิ่งเข้าอู่ นะฮะเบาะ เบลครบ นะครับแล้วก็ ผ้าม่านใหม่นะผ้าม่านใหม่นะครับการันตีให้เลยผ้าม่านใหม่นะ รีวิวตามจริงไปเลยนะครับ ทีวีจอแบนข้างหน้า นะครับ เก็บงาน นี่ที่ชาร์จโทรศัพท์มีหมดนะปุ่มเลือกเอาเลยนะครับนี่ เลือกได้หมด ไฟมีหลายสเต็ปหิ้งก็เป็นหิ้งรุ่นใหม่แล้วนะครับเป็นหิ้งโชว์หิ้ง คือยืนเต้นอย่างเงี้ยไม่อึดอัดแน่นอนบริเวณนะครับ มาเราไปกันไปเรื่อยๆนะครับ ข้างพื้นโล่งโอ้โห เขาเมื่อกี้ลูกชายเท่าแก่บอกรถยังไม่ได้ทำมั้งครับผมขึ้นมาผมนึกว่ารถทำเรียบร้อยแล้ว โอ้สะอาดมาก นะครับ สวย ถือว่าเรียบร้อยนะตามวิดีโอเลยนะ เรียบร้อยครับใครหาอยู่รถคันนี้ถือว่า เป็นรถมือสองที่ คือได้ทั้งภายนอกได้ทั้งภายใน นะฮะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าต้องเป็นคนที่ชอบญี่ปุ่นนะครับเจ้าของบอกว่าถ้าคุณชอบสแกนเนียคุณไม่ต้องมาเสียเวลานะฮะ รถบ้านนี้เป็นรถเล่นแต่ญี่ปุ่นนะครับนะใครเล่นญี่ปุ่นก็รู้จักกันดีว่าญี่ปุ่นเป็นยังไงนะครับแรงนะความแรงไม่ต้องพูดถึงอะไรถูกไหมถูกนะครับ นะฮะสำหรับคนไม่ติดแบรนด์คันนี้ก็น่านี่มีไฟนี้ด้วย นี่ ไฟแบบปั๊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 บนะครับมีซาวด้านหลังนะฮะ ซาวด้านหลังอันนี้ก็เป็นมุมมอง ด้านหลังไปด้านหน้านะครับ ก็จะเว้นตรงกลางไว้นิดหนึ่งเพราะว่าบริเวณนี้จะเป็นที่ดูดเป็นแอร์เนาะ นะฮะไม่ใช่แอร์หลังคานะ ไม่ใช่แอร์หลังคาเหมือนเบนซ์ก็คือเป็นแอร์ข้างๆเรานี่แหละแต่ว่าที่ดูดเขา ใช้ไปดูดตรงนี้ดีนะผมชอบใช้ตรงนี้แหละ มันไม่หนวกหูนะ แต่ว่าพัดลมก็จะอยู่ในนี่แหละพัดลมอยู่นี่มันจะมาดูดอากาศบังคับมาดูดอากาศตรงกลางเฉยๆ นะฮะ เพดานดูกว้างดี นะครับพูดถึงตัวถังเชิดชัยนี่เป็นเลสหมดนะเพื่อนๆเบานะครับเลสดูดิ ดูเลสมันรักษาง่ายดูดิมันเลื่อมตลอดเลยครับ นึกถึงรถสมัยก่อนบัตตานี่นะครับ <laughs> มาเบาะก็เหมือนหุ้มมาใหม่ นะฮะเบาะหุ้มมาใหม่เลย ผมว่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะไม่ต้องเหนื่อยไปแต่งด้วย คือกว่าจะเอารถไปทำหลังคาอย่างน้อยก็ต้องมีประมาณ15 วันได้นะเพราะหลังคาประมาณเนี้ย นะครับ เนี่ยครับ เอาไปวิ่งนักเรียนเนี่ยหาเงินวันละ 8-9 พันได้สบายๆเลยครับเนี่ย สวยสวย ถือว่าไม่อายเลยครับเนี่ย เอาไปไม่อายเลย นะ โอเคหลังคาสี สวย พร้อมวิ่งงานแล้วนะหลังคาเราไปดูชั้นล่างเบาะโอเคผ้าม่านใหม่หลังคาใหม่ ไฟทงไฟเทค ทีวี2เครื่อง ครบแล้วนะครับ ราคาผมว่าเร้าใจ ผมว่าลงราคาไปนี่เผลอๆมีคนอยากได้เลยแหละนะพื้นสะอาดแล้วนะ พื้นสะอาดสวย อันนี้ก็หุ้มใหม่ผนังนี่หุ้มใหม่หมดเลยเก็บงานใหม่ตรงนี้ก็แบ่งกันเป็นชัดเจนเนาะ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรถ ยุคเก่ายังไม่เอาปกติจะเอาตรงนี้ออกแล้วนะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นห้องน้ำ เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ห้องน้ำก็ประมาณนี้เลยห้องน้ำ นี่ เก็บงานเรียบร้อยนะชงชากาแฟถ้วยอะไรมีหมดอันนี้ประตูอะไรขออนุญาตเปิด ไม่ใช่เปิดมาแล้วเจอเป็นถุงนะ อ๋ออุ้ยตกใจนึกว่าอะไรดำๆตรงนี้ก็น่าจะเป็น ที่เก็บผ้าห่มเนาะสำหรับเวลาลูกค้านะเป็นห้องอีกห้องหนึ่ง เฮ้ยพูดถึงตรงนี้ทำเป็นห้องถ้าเกิดเราจะแต่งเป็นห้องทะลุเป็นห้องสูตรก็ได้นะครับเนี่ย ผมว่านะ ตัวถังเชิดชัยเขาต่อมาโล่งอยู่แล้วมาเรามาดูห้องข้างล่าง ว้าว โอ้โห โอ้ ผมสูง165เหมือนเดิมตอนนี้โล่งมากโล่งมาก เรามาดูกล้องหน้ากันโอ้ โล่งมากเพื่อนๆถือว่า แล้วพื้นด้านล่างนี่ก็คือเป็นพื้นที่ไม่มีเป็นพื้นที่ไม่มี คือเป็นพื้นเรียบอะพูดง่ายๆเขาเรียกว่าเป็นพื้นเรียบเนาะเป็นพื้นเรียบเลยดูดิแล้วเวลาเบาะนั่งก็นั่งเสมอกระจกนะดูสวยดีเป็นพื้นเรียบทำให้แบบเวลาเราเดินมันก็จะไม่สะดุดกันนะครับเวลาเดินก็ไม่สะดุดกัน นะฮะแล้วก็จะมีโต๊ะทำกิจกรรมตรงกลางนะฮะมีโต๊ะทำกิจกรรมแล้วก็เหมือนคาเฟ่นะโต๊ะแบบบาร์แบบโอ้โหแล้วเครื่องดื่มนี่ถามหน่อยว่า เปิดกินได้ไหมอ่ะหรือว่ายังไงหรือเอาขวดเปล่ามาเรียงนะครับโอ้โหเห็นแล้วมันน่ากินเสียเหลือเกินนะครับเพื่อนๆ ภายในก็จะโล่งนะดูสิ โล่ง ผมดูเตี้ยไปเลยอ่ะโอ้โหนั่งเดี๋ยวหัวเสมอนี่เลยนะฮะก็จะประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆห้องล่างถือว่าไม่น่าอายนะแล้วเพดานเขาก็ยังเก็บมาดีด้วยนะครับไปดูกัน เพดานก็สวยนะครับเพดานก็เก็บมาทั้งชั้นบนชั้นล่างทำเพดานมาหมดเลยครับอย่างนี้เลย โอ้ ผ้าม่านข้างล่างก็สวย ทีวีก็ครบนะฮะตามกฎหมายนะฮะก็ นะฮะไหว้วอนด้วยครับว่าห้ามเล่นการพนันนะห้ามดื่มเหล้าดื่มเบียร์นะไอที่โชว์นี่ก็คือ ดูได้อย่างเดียวนะครับกลืนน้ำลายไปนะฮะแวะปั๊มถึงบ้านก็นะค่อยกินนะครับค่อยว่ากันนะฮะแต่การเดินทางต้องนะห้ามกินนะครับ นะโอ้ผมต้องขอโทษด้วยคลิปวิดีโอก่อนที่จริงๆผมทำคลิปไปแล้วแหละครับก็ ยังไงการขับรถบัสเนี่ยก็ยังไงต้อง2คนนะส่วนคลิปที่ผมทำไปก่อนก็ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับไม่มีเจตนา อย่างอื่นใดเลยนะครับ มา เราไปดูเดินไปโอ้โหหนีมือโอ้ย ประตูอัตโนมัติ นะครับ นี่เปิดแอร์ละ เนี่ยเสียงแอร์มันจะเงียบ เนี่ยครับ โอเควิแอร์เย็นนะ นี่รถจอดตากแดดอยู่นะแอร์เย็นเพื่อนๆ ไป แอร์เย็น สวยๆ นี่ห้องคนขับ ห้องคนขับก็อีซูเหมือนกันนะ เกียร์ก็เป็น6เกียร์เดินหน้ามั้งเดี๋ยวผมถามลูกชายก่อน ห้องโล่ง ห้องตรงนี้โล่งนะ ห้องโล่งสะอาด ที่คนขับเตี้ยนะครับลงเตี้ยเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะพวงมาลัยสะอาดอะไรดูดีหมดเลยนะครับ เบาะนั่งมิกเมิร์กเครื่องเสียง ไมค์อันนี้ก็เก็บหลังคาอะไรมาให้หมดแล้วถือว่าสวย นะฮะอู่ช่างตะว่างั้นนะฮะ ทำภายในมาจากอู่ช่างตะ ตะ <laughs> ช่างตะ นะฮะ นะครับ มา เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องด้านหลังกันดีกว่า 6WF 360
มาใหม่เลยยูโรโฟ
ตัวใหม่เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหตัวนี้
เสื้อส้มยูโรโฟ
โอ้โหดูสิเพื่อนรถจอดตากแดดนะเมื่อกี้ผมยังว่าแอร์เย็นอยู่ นะฮะ สีถือว่า 95% คือไม่มีที่ตินะฮะถือว่าเก็บงานมาสวยแล้วก็ภายในเบาะใหม่ หลังคาสวย แอร์เย็นเครื่องเสียงนี่ผมคิดว่า ดีแน่นอนเพราะว่าต้องทำมาพร้อมหลังคาหมดนะฮะแก๊ปเกิบก็ เรียบร้อยได้ทั้งสองอันเลยนะครับท้ายก็ใหม่ หน้าก็ตีใหม่ นะฮะ ราคา เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเกียร์มันเกียร์6เกียร์หรือ7เกียร์
6เกียร์เดินหน้าครับเกียร์สลิง
6เกียร์เดินหน้า
เกียร์สายอุปทูล
เกียร์สายอู่ไพฑูรย์ด้วย
แต่ก่อนเป็นเกียร์ไฟฟ้ามายกออก
อ๋อ
มันมาตั้งแต่คันปีเลยเกียร์ไฟฟ้า แล้วมายกออกมันชอบรวนเรื่องแรก
ก็เลยใช้เป็นเกียร์สายไปเลย
ใช่มาวางเกียร์สาย
อ๋อโอเคเพื่อนเอามาฟังราคาคันนี้ใครสนใจ 1,500,000
1,800,000
1,800,000
ต่อรองได้
แหมผมจะต่อ1,500,000สักหน่อย <laughs> 1,800,000 บาทต่อรองได้ ถามตรงๆเลยมีผ่อนไหม
ก็เดี๋ยวมาคุยกัน
มาคุยกันดีกว่าเนาะอาจจะขอจ่าย2 งวด
ก็ต้องมีอะไรมาวางกันอะไรเงี้ย
มีวางกันเนาะหรือมา turn กันได้อะไรได้อยู่เนาะ
รับไม่รับเชิญครับ
ไม่รับ turn เอาที่ดินมาค้ำได้ไหม
รับก่อนอย่าง ได้
ได้ นะครับรถจอดอยู่ที่พิษณุโลกนะฮะ
ส่วนมากจะตัดสดส่วนใหญ่
สบายใจดีกว่าตัดสดนะครับ
ไม่ต้องตามกันดี
ใช่เพื่อนๆถ้าผ่อนกันแล้วมันก็ อย่างว่าแหละรถไปดูภาษีขาดไหม ภาษีขาด
หน้าเป็นรอยล้อเปลี่ยนอยู่
นะครับกระจกหน้ารอเปลี่ยนภาษีขาด30 มิถุนา67โอ้อีกนานอยู่ครับ รถผ่านการ ตรวจขนส่งถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อ่ะโอเคสำหรับใครที่สนใจคันนี้อาร์มก็รีวิวให้ดูแบบชัดเจนเลยนะแล้วเอาอย่างนี้ มันมีขาย2คันมีใบไม้1คันนะครับแล้วก็มีเสาคู่ เดี๋ยวผมค่อยไปถ่ายเสาคู่ให้ดูเป็นภาพนิ่งแล้วกันนะฮะมัน
ทั้งหมดปล่อยสาม แต่คันนั้นไม่อยู่
อ๋อ ที่จริงปล่อย3คัน อีกคันหนึ่งยังไม่อยู่ไปวิ่งงาน แต่ว่าคันนี้ก็จะไปวิ่งงานใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวไปต่อพรุ่งนี้
ไปต่อพรุ่งนี้เช้าอีก โอ้โห มันหาตัวจับยากจริง อ่ะ พิจารณาลองดูผมว่าอย่างน้อยๆก็ ผมว่าก็ดีกว่าเสาคู่อ่ะ ผมว่าคือคันนั้นมันเสาคู่ไงเพื่อน ถ้าเรา
ภายในก็จิ๊กซอว์ครบหมด
คันนั้นก็แต่งเต็มเหมือนกัน โอ้เสียดายแล้วจะ โอ้โห แล้วแต่งรถดีแล้วก็ขายคนอื่น
มีอะไรแต่เบาะยังไม่ได้หุ้มรออู่ว่าง
อ๋อรออูว่าง
ท่อนล่างพื้นติดต่อไว้แล้ว
นี่เห็นไหมล่ะ
รอแค่โป่งอีกรอบนึง
เห็นไหมล่ะ
เก็บท่อนล่างครบละ
เห็นไหมล่ะ แล้วคันนั้นอากระซิบที่เท่าไหร่คันนั้นอะ
เปิดไว้15
เปิดไว้15โอ้โห ราคาเปิดเพื่อนๆยังถูกขนาดนี้
พร้อมใช้ทุกคัน
แล้วดูเหมือนท้ายใหม่ด้วยนะ ดูดิ เหมือนท้ายใหม่ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้1,800,000ต่อรอง เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไปให้เบอร์โทรตามนี้จดไว้เลยนะ ลองโทรมาคุยกันดู โอเค คลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ